ดอกเบี้ยทบต้นนะคะ ดอกเบี้ยทบต้นมาดูที่ความหมาย นะคะ ความหมายเลยเนาะ ดอกเบี้ยทบต้นคืออะไร คือการที่มีดอกเบี้ย แล้วเอาดอกเบี้ยที่เราได้โอนเข้าบัญชี เพราะฉะนั้นเงินต้นของพวกเรายังคงที่ สมมติเช่นอะไร เช่นสมมติว่าครูฝากเงิน ไปในบัญชี 10,000 บาท นะคะ พอสิ้นปี สิ้นปีปุ๊บเขามีดอกเบี้ยให้ครู 1,000 บาท เอาตามหลักความเป็นจริงเลย ดอกเบี้ย เขาจะให้เราเงินสดหรือโอนเข้าบัญชีอ๋อ โอน เพราะฉะนั้นเงินเราจะเกิดอาการแบบค่าเท่าเดิมไหม อันนี้เงินฝาก ได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ย ครูให้สิ้นปีธนาคารให้ดอกเบี้ย1,000ดอกเบี้ยนี้ก็จะโอนเข้าไปในบัญชี ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเงินเราก็จะมีการเพิ่มขึ้นจาก 10,000 ก็จะกลายเป็น 10,000 กับอีก 1,000 บาทใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้สิ้นปีที่1พอสิ้นปีที่1ปุ๊บเขาโอนให้ 1,000 โอนเข้าบัญชี เพราะฉะนั้นเริ่ม พอเริ่มปีที่2ไม่กดไม่อะไรทั้งสิ้น เงินต้นเราจะเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ จากเงินต้นคิดที่ 10,000 พอสิ้นปีที่2เราจะคิดเงินต้นเปลี่ยน ไม่คิดที่ 10,000 แล้ว แต่จะคิดที่เงินต้น 11,000 สมมติว่าสิ้นปีที่2คิดดอกเบี้ยออกมาแล้วครูได้อีก 2,000 สมมติว่าครูคิดแล้วครูได้อีก 2,000 เงิน 2,000 นี้ก็จะโอนเข้าบัญชี ปุ๊บ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นปีที่3ครูจะมีเงินเท่าเดิมไหม ไม่ครูจะมีเงินที่เพิ่มขึ้นอีก 2,000 จากเงินยอดเงิน 11,000 ก็จะเป็น 13,000 บาทแบบนี้ แล้วก็เอายอดเงิน 13,000 บาทมาคิดเป็นเงินต้นของปีที่3เพราะฉะนั้นสิ้นปีที่3มันก็จะได้ดอกเบี้ยเท่าเดิมไหม ไม่ มันก็อาจจะได้เพิ่มขึ้นอีกใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นในลักษณะนี้เขาเรียกว่าดอกเบี้ยทบต้น ก็คือเอาดอกเบี้ยที่ได้ไปทบหรือเอาไปรวมกับเงินต้น นะคะ เราจะต้องคิดใหม่ เราจะใช้สูตรคูณปีเลยไม่ได้เหมือนรอบที่แล้ว เพราะรอบที่แล้วเราเขาเรียกว่าดอกเบี้ยคงที่ คงที่คือคิดเงินต้นยอดเดียวทุกๆปี นะคะ ได้ดอกเบี้ยไม่เอาไปรวมนะคะ เพราะฉะนั้นสูตรการคิดดอกเบี้ยอย่างง่ายหรือดอกเบี้ยคงที่ของเราก็คือเอาต้นที่เราสอบไปที่เราเอาต้นคูณอัตราดอกเบี้ยใช่ไหม แล้วคูณอะไรลูก คูณปี นะคะ คูณปีเลย5ปีก็คิดยอดเดียว ต้นเท่าเดิม มันก็เลยคูณปีได้เลย แต่ดอกเบี้ยทบต้น ต้นแต่ละปีมันจะต่างกัน เพราะมันได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้สูตรเดิมไม่ได้ ครูจะวางสูตรเลยนะคะ ครูจะวางสูตรเลย เดี๋ยวหาสูตรแป๊บหนึ่ง นะคะ สูตรมันจะเป็นสูตรนี้ค่ะ เป็น S S มาจากคำว่าเงินรวมเหมือนอนุกรมเลยนะคะเงินรวมเมื่อฝากไปปีที่ N นะคะก็จะเป็น SN เท่ากับ P P คือเงินต้น เงินต้นเอา1บวกดอกเบี้ย ดอกเบี้ยต้องเป็นดอกเบี้ยส่วนอะไรด้วย ดอกเบี้ยต้องเป็นส่วนอะไรคะ ส่วนร้อยค่ะร้อยละ5ก็5ส่วนร้อยยกกำลัง n n ตัวนี้คือจำนวนปีที่ฝากอันนี้จะเป็นสูตรนะคะสูตรการคิดดอกเบี้ยทบต้นจะไม่อธิบายอะไรเพิ่มเติมว่าสูตรนี้มาจากไหนแต่จะพาไปใช้สูตรเลยนะคะจะฝึกพาไปใช้สูตรเลย อย่างตัวนี้ อย่างตัวนี้ครูขอเอาโจทย์ออกไปคิดข้างนอกเลยนะคะ จะได้เห็นวิธีทำขั้นตอนแรกหนึ่งเราจะต้องรู้อะไร รู้สูตร ว่านี่คือโจทย์ดอกเบี้ยทบต้น นะคะโจทย์มันจะบอกเลยนะคะว่าเป็นดอกเบี้ยแบบไหน นะคะเป็นดอกเบี้ยแบบไหนอย่างโจทย์ข้อนี้มันบอกว่าพ่อกู้เงินจากธนาคารจำนวน 30,000 โดยให้กู้ยืมเป็นเวลา3ปีและคิดดอกเบี้ยทบต้น ดอกเบี้ยทบต้นแต่ถ้าโจทย์มันบอกว่าดอกเบี้ยคงที่มันจะบอกเลยดอกเบี้ยคงที่มันจะเป็นอีกสูตรหนึ่งที่เราสอบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม ถ้าเป็นดอกเบี้ยทบต้นเพราะฉะนั้นถ้าเห็นคำว่าดอกเบี้ยทบต้นเราต้องเขียนสูตรไว้ก่อนเพราะฉะนั้นครูขอเขียนสูตรก่อนที่จะไปอ่านโจทย์ต่อก่อนนะสูตรของเราของดอกเบี้ยทบต้นก็จะเป็น S N เท่ากับอะไรลูก P คือเอาเงินต้นคูณอยู่กับ1บวกกับดอกเบี้ย ดอกเบี้ยโจทย์มันเป็น I ใช้สูตรยกกำลังปีก็คือ N อันนี้เขียนสูตรไว้ก่อนนะมาดูซิว่ามันให้อะไรอีกในอัตราดอกเบี้ยร้อยละ5ตรงนี้เป็น I แน่นอนแต่จะเป็น I ก็คือ5ส่วนอะไรคะ5ส่วนร้อยเมื่อครบกำหนดพ่อต้องจ่ายให้ธนาคารรวมคือตัวนี้ คือ SN นะคะทั้งหมดกี่บาทเราไปคิดเงินรวมเสร็จแล้วเราค่อยไปคิดดอกเบี้ยแยกก็ได้ค่ะ คิดดอกเบี้ยแยกก็ได้นะคะว่าคิดเป็นดอกเบี้ยทั้งหมดเท่าไหร่เราก็เงินรวมลบออกจากอะไร ลบออกจากเงินต้นใช่ไหมคะมันก็จะเป็นส่วนต่างดอกเบี้ยใช่ไหม อันนี้คือหลักการเพราะฉะนั้นเรามาคิดเงินรวมก่อน ก่อนจะคิดเงินรวมมาคิดก่อนว่าดอกเบี้ยมันให้ร้อยละเท่าไหร่มาและเป็นเวลาทั้งหมดเท่าไหร่ อันแรกเลยครูขอวิเคราะห์โจทย์ก่อนว่าส่วนประกอบของการคิดมันจะต้องรู้จักเงินต้นใช่ไหมลูกเงินต้นข้อนี้เท่าไหร่ เงินต้นคือตัวอะไรลูก ตัว P เงินต้นคือ 30,000 เดี๋ยวนะขอขยับนิดนึง เงินต้นหรือตัว P เท่ากับ 30,000 เงินต้นตัว P เท่ากับ 30,000 แล้วดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยก็คือตัวอะไร ตัว I ใช่ไหม ตัว I เป็นดอกเบี้ย ดอกเบี้ยหรือตัว I ตัว I คือร้อยละเท่าไหร่ลูก ร้อยละ5ต้องเป็น5ส่วนอะไร5ส่วนร้อยข้อนี้ระยะเวลาหรือตัวอะไรลูก ตัวอะไรในสูตร ตัว n กี่ปีคะ3ปีแบบนี้ อันนี้คือการวิเคราะห์โจทย์ แต่พวกเราจะยังไม่คุ้นชินกับตัวแปรนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้การอ่านและทบทวนบ่อยๆเอา ทีนี้ จากโจทย์แล้วครูจะไปแทนสูตรครูขอเขียนสูตรอีกรอบหนึ่งก่อน ก็จะเป็น SN เท่ากับเอาเงินต้นคูณกับ1บวก I ทั้งหมดยกกำลัง n แบบนี้แทนค่าให้หน่อย แทนค่า SN SN โจทย์ให้หาลูก เงินรวมโจทย์ให้หา เพราะฉะนั้น SN ก็จะเป็น S อะไร R N เปลี่ยนเป็น 3 ก็จะเป็น S 3เท่ากับเงินต้นคือ 30,000 ถ้าเป็นการคูณให้พวกเราใส่วงเล็บคร่อมทุกตัวนะคะ แบบนี้มันจะได้ไม่งง นะ ทีนี้มันมีวงเล็บตัวนี้แล้ว มันจะมีการแทนค่าตัว i ลงไป เพราะฉะนั้นครูจะเปิดเป็นวงเล็บใหญ่รอ แบบนี้ นะคะ ก็จะเป็น 1 บวก i i แทนด้วยเป็นอะไร 5 ส่วน 100 ยกกำลัง n ก็คือยกกำลังปีก็คือ 3ยกกำลัง 3 ทีนี้ นี่คือปัญหาของพวกเราว่า เรามาบวกกัน30,000 เดี๋ยวจะพาคำนวณนะคะ1บวก5ส่วน100 5ส่วน100คือเท่าไหร่เอ่ย ส่วนร้อยคือทศนิยมกี่ตำแหน่ง ส่วนร้อยคือทศนิยม2ตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น1บวกกับ 0.05 ทั้งหมดยกกำลัง3มันจะค่อยๆทำในหนังสือมันจะ บางขั้นตอนมันจะหายไปนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น 1.05 ทั้งหมดกำลัง 3 คำว่ากำลัง 3 มันคือการคูณกันกี่ตัว 3 ตัวไม่ใช่เอาไปคูณ 3 นะ ไม่ได้คูณ 3 ต้องเอา 1.05 คูณ 1.05 แล้วก็คูณ 1.05 ซึ่งเท่าที่ครูพูดมันคือทศนิยม 2 ตำแหน่งคูณกันกี่ที 3 ทีมันจะได้คำตอบเป็นทศนิยม 6 ตำแหน่ง ถ้าตามหลักการคูณทศนิยมเลยนะคะ มันจะได้เยอะ ซึ่งส่วนมากพวกเราจะมีปัญหาเรื่องการคูณ ถ้าสมมติว่าครูออกข้อสอบถึงเรื่องนี้จริงๆสมมตินะ ครูจะไม่ให้พวกเราหาคำตอบหรอก แต่พวกครูจะให้พวกหนูติดสูตรไว้ เช่น โจทย์นี้ปุ๊บ ถามว่า ธนาคารคิดรวมเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่ แค่พวกเรารู้จักวิธีคิด แล้วช้อยมันจะติดโจทย์แบบนี้ไว้ จะไม่ให้คำนวณ100นะคะ เพราะมันต้องใช้หนูต้องเอา 1.05 คูณ 1.05 แล้วก็คูณ 1.05 แบบเนี้ย ซึ่งมันจะต้องใช้การคูณ ซึ่งบางคนเห็นตัวทศนิยมแล้วไม่อยากคูณ มันก็คือเลข3หลักคูณกัน3ที เพราะฉะนั้นช้อยมันก็จะออกในลักษณะติดแบบนี้ไว้ ติดรูปการแทนค่าในสูตรไว้นะคะ เป็นช้อยสมมติว่าคิดเป็นเงินรวมเท่าไหร่อ่ะก็ไก่เอา 60,000อ่ะตรงนี้อาจจะบวกได้ 1.5 ยกกำลัง3คูณ 30,000 ใช่ไหม หรือเอา 1.05 อย่างเงี้ย หนูก็ต้องไปรู้จักการจัดรูปพวกนี้ง่ายๆก่อนนะคะ ถ้าออกถึงนะ เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงว่าออกถึงไหนนะคะ อ่ะทีนี้ อย่างตอนนี้เราเรียน อ่ะเรากดเครื่องคิดเลขให้ครูหน่อย ตัวนี้หนูได้เท่าไหร่ ขอทศนิยมแค่4ตำแหน่งนะคะ ตัดมาแค่4ตำแหน่งพอ ได้1จุดอะไร เอา 1.05 คูณกัน3ทีลูก ได้1จุด 1.1576 อะไร
7625
ถ้า762เราเอาแค่76เฉยๆ เพราะ2ปัดทิ้งใช่ไหม เอาแค่4ตำแหน่งพอ แล้วเอา 1.1576 เนี่ย ไปคูณกับ 30,000 เป็นเท่าไหร่ คูณต่อเป็น 30,000 ได้
34,728
34,728 จุด มีไหม ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นนี่จะเป็นเงินรวม3ปี อันนี้คือเงินรวม เงินรวมไม่ใช่เราจะได้นะ เพราะเราไปกู้เข้ามาใช่ไหมลูก เงินรวมที่ต้องจ่ายธนาคาร ต้องจ่ายธนาคารก็คือเป็นเงินเท่าไหร่ลูก 34,728 บาท อันนี้โจทย์ถามดูนะ ขอซูมนิดนึง โจทย์ถามเงินรวมว่าจ่ายทั้งหมดกี่บาท และถามว่าดอกเบี้ยคิดเป็นกี่บาท ดอกเบี้ยก็คือส่วนต่างจากเงินต้นใช่ไหมคะ เรากู้เข้ามากี่หมื่น 30,000 เพราะฉะนั้นส่วนต่างที่ 4,000 กว่าเขาเรียกว่าดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้จะถาม2อันนะคะ ถาม2อันคือจ่ายเงินรวมคืนธนาคารเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบ 34,000 แต่ถ้าถามอีกแยกออกมาอีกคือคิดเป็นดอกเบี้ยเท่าไหร่ เราก็ส่วนต่างจาก 30,000 คิดเป็นดอกเบี้ยก็คือเอาเงินรวมลบออกจากเงินต้น คิดว่าเป็นเอาเงินรวมลบออกจากเงินต้นคือ 30,000 มันก็จะเป็นดอกเบี้ยที่ 4,728 บาท แบบนี้นะคะ นี่คือการคิดดอกเบี้ยทบต้น ทีนี้ เห็นไอ้พิมพ์มันเปิดหนังสือถ้าใครมีหนังสืออยู่กับมือนะคะเปิดไปหน้าที่เป็นหน้าตาราง
หน้าตลาด
หน้าตารางตารางที่พิมพ์มันเปิดน่ะ พิมพ์เปิดหน้าเท่าไหร่
อันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
188
188นะคะ188ครูจะพาดูตารางค่ะนักเรียนจำตรงนี้ไว้นะ จำช่วยครูหน่อยว่า 1.0 หาย 1.05 ยกกำลัง3มันก็คือดอกเบี้ยร้อยละ5ทั้งหมดกี่ปีลูก3ปีใช่ไหมคะ แล้วเราได้คำตอบทีนี้เดี๋ยวครูย้อนมาให้ดู ครูจะมีตารางช่วยคำนวณค่ะ ถ้าครูจะออกให้พวกเราคำนวณครูก็จะให้แนบตารางเข้าไปในข้อสอบด้วยเพื่อให้เราดูตารางโดยที่พวกเราไม่ต้องคูณมือ ครูจะพาดูว่าร้อยละ5 3ปีดูยังไง เดี๋ยวขอเปิดไปดูตารางนะคะ นักเรียนดูนะนี่คือตาราง ข้างบนจะเป็นร้อยละ ข้างบนจะเป็นร้อยละเพราะฉะนั้นร้อยละ5ให้ดูแถวที่เท่าไหร่ลูกให้ดูคอลัมน์ที่เท่าไหร่ คอลัมน์ที่5นี่คือร้อยละ5กี่ปีคะ
3
กี่ปี3ปี นะคะ3ปี3ปีปีละครั้งก็นับเป็นกี่งวด3งวดใช่ไหมคะ3งวดก็ต้องดูที่เลขอะไร
3
เลข3หนูเห็นตรงที่มันตัดกันไหมคะ หนูเห็นใช่เลขเดียวกันกับที่เพื่อนแจ้งครูเมื่อกี้ไหมคะ ใช่เดียวกันไหม11576ทีนี้ครูต้องถอยไปไกลมากๆเลยเพราะว่านี่เห็นไหม อันเดียวกันไหมลูก อันเดียวกันมันคือตารางช่วยคำนวณค่ะ มันเป็นตารางช่วยคำนวณถ้าครูจะให้คำนวณแบบนั้นครูจะให้ตารางมาเพื่อเราไม่ต้องไปนั่งคูณเลขเองแต่เราสามารถเอาเลขนี้ไปคูณต่อได้เลยโอเคไหม อันนี้คือพาดูตารางนะคะพาดูตารางเพราะฉะนั้นมันมีการคิดได้2แบบคือการคูณโดยการใช้เครื่องคิดเลขหรือคูณมือหรือการใช้ตารางช่วยนะคะใช้ตารางช่วยเนาะ ทีนี้มาดูอันนี้ ทีนี้งวด เมื่อกี้ที่ครูพูดว่างวดคืออะไร งวดคือการคิดจำนวนครั้งในการคิดดอกเบี้ยอย่างตัวนี้มันคิดร้อยละเท่าไหร่ร้อยละ5ต่อปีใช่ไหม ต่อปีก็คือ1ปีคิด1ครั้งเพราะฉะนั้น3ปีก็กี่ครั้ง3ครั้งทำไมครูอธิบายแบบนั้น มันจะมีบางข้อนะคะอันนี้มันจะเป็นการคิดแยกรายปีนะคะเห็นไหมอันนี้คือคิดแบบแยกๆเลยสมมติว่า อันนี้จะคิดปีที่1ได้ดอกเบี้ยมาเท่าไหร่ 1,500 เพราะฉะนั้นปีที่2ก็จะคิดเห็นไหมเงินก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็มาคิดดอกเบี้ยได้อีก 1,575 แล้วก็ยอดนี้ไปรวมกับยอดนี้มันจะเป็นเงินต้นปีที่3ไหมมันจะเพิ่มขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลนะคะเอามารวมกันก็จะเป็นดอกเบี้ยมันอาจจะมีหางนิดหน่อยที่ไม่ตรงเรานะคะก็คือในส่วนของจุดทศนิยมที่เป็นหน่วยสตังค์ นะคะ ทีนี้ อันนี้คือใช้สูตรเหมือนที่เราทำเมื่อกี้นะคะ ทีนี้ที่ครูพูดเมื่อกี้ว่าอะไร
กรวิช
กรวิทย์เหมือนกันไหมอันนี้คือใช้สูตรเลยนะคะจะพามาดูวิธีการคำนวณเลย ถ้าใครเปิดตารางอยู่จริงๆตารางเต็มมันจะอยู่หน้าหนังสือหน้าหลังสุดเลย ตารางเต็มคือหนังสืออยู่หน้าหลังสุดเลยค่ะ อันนั้นคือเขาตัดมาให้เราดูเฉยๆทีนี้นักเรียนเปิดตาราง ไว้นะเดี๋ยวจะพามาดู กรวิทย์ฝากเงินกับธนาคาร 50,000 ทีนี้ดอกเบี้ยเราจะเป็นคนได้แล้วเมื่อกี้เราจ่ายไปเพราะเรากู้นะคะโดยธนาคารคิดดอกเบี้ยทบต้นถ้าทบต้นต้องเป็นสูตรนี้ค่ะ สูตร SN ไม่ใช่ดอกเบี้ยคงที่หรือดอกเบี้ยง่าย ให้อัตราดอกเบี้ยร้อยละ4ต่อปีเพราะฉะนั้นร้อยละ4ก็ต้อง4ส่วนอะไร
ร้อย
4ส่วนร้อยอันนี้เขาคิดแบบทศนิยมค่ะไม่ต้องไปคิดเหมือนเขาเราใช้เศษส่วนจะง่ายกว่านะคะเมื่อครบ2ปีหมายความว่า 4% ต่อปีฝาก2ปีคิดกี่ครั้ง
สองครั้ง
2ครั้งค่ะ2ครั้งเพราะฉะนั้น n ก็จะเป็น2นักเรียนลองดูตาราง ดูตารางที่ร้อยละเท่าไหร่ ร้อยละ4และ2งวดค่ะใช่เลขนี้ไหม
ใช่
ดูนะดูเองนะคะ2ปีคิด4% คิด2งวดเพราะมันคือ2ปีเนาะได้เลขนี้ไหม ได้เลขนี้คือจบเลยเห็นไหมเอาเลขนี้มาคูณกับเงินต้นเลยค่ะง่ายไหม เอาเลขนี้มาคูณกับเงินต้นเราก็แค่คูณเลขปกติเราก็จะได้รับเงินรวมทั้งหมด 54,000 กับอีก80 บาท แต่เราฝากเขาเท่าไหร่นะ เราฝากเขาเท่าไหร่
50,000
ฝาก 50,000 แสดงว่าส่วนต่างที่ 4,080 นี่เป็นอะไรคะ
ดอกเบี้ย
เป็นดอกเบี้ยค่ะเป็นดอกเบี้ยทีนี้ มาดูข้อนี้
ไม่เกี่ยวเหรอ
ข้อนี้ขอข้ามนิดนึง อันนี้อธิบายไปแล้วนะคะมาดูจำนวนงวด มาดูจำนวนงวดที่เปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ อันนี้ง่ายๆมาดูอันนี้ เหมือนกันค่ะ จะให้เปิดตารางแล้วเรียนดูตาราง ให้หา S และดอกเบี้ยหาเงินรวมและดอกเบี้ย ของการกู้เงิน 80,000 บาทเป็นระยะเวลา5ปี5ปีงวดควรจะเป็นอะไร งวดควรจะเป็นอะไรลูก เป็น5ไหม แต่ผู้กู้ คิดอัตราดอกเบี้ยทบต้นแบบร้อยละ8ดูที่ 8% ดูคอลัมน์ที่ 8% คอลัมน์คือแนวตรงนะคะแนวตั้งแถวคือแนวนอนเนาะ ดู 8% ต่อปีแต่เขาคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกๆ6เดือน ย้ำนะคะคำว่า6เดือนคิดครั้งหนึ่งใช่ไหมลูกแสดงว่าปีหนึ่งเราคิดกี่ครั้ง คำว่าคิดทบต้นทุก 6 เดือนหมายความว่า 6 เดือนคิดครั้งหนึ่งแสดงว่าปีหนึ่งคิดกี่ครั้ง 2 ครั้งเขากู้กี่ปี 5 ปี 5 ปีคิดจำนวนทั้งหมดกี่ครั้ง ถ้าปีละ 2 ครั้ง 10 ครั้ง เพราะฉะนั้นงวดข้อนี้จะไม่ใช่ 5 งวดข้อนี้จะเท่ากับ 10 ลูก หนูต้องดูแถวที่ตรง 8% แล้วงวดเป็น 10 ค่ะ ใช่เลขนี้ไหม ต้องดูเปอร์เซ็นต์นะคะ 8 ตรงกับ 10 งวด ใช่เลข 1.4802 ไหมคะ ใช่ไหม ใช่ไหม ดู 8% กับ 10 งวด 8% กับ 10 งวด ใช่เลขนี้ไหม โอ้ มันไม่ตรงใช่ไหมอ่ะ โทษที ครูลืมคิด โทษทีนะคะ เขาบอกว่า 8% ต่อปี ถ้าปีหนึ่งอ่ะคิด 8% แต่เวลาเราคิดเราคิดทีละกี่เดือน 6 แสดงว่าเราต้องเอา 8 มาแบ่งครึ่ง ใช่ไหมคะ เพราะว่า 6 เดือนคิด 2 ที 1 ปีคิด 2 ที ใช่ไหม2 ทีต้องรวมกันได้ 8 แสดงว่าทีละเท่าไหร่ ทีละ 4 เราต้องดูที่ 4% กับ 10 งวด โทษทีลูก อ่ะ 10% กับ 10 4% กับ 10 งวด ใช่เลขนี้ไหม แบบนี้ อันนี้จะพาดูงวดกับดูเปอร์เซ็นต์นะคะ อ่ะ ขอ ทีนี้เราก็เอาตารางที่เราเปิดได้มาคูณกับเงินต้นเราก็จะได้ยอดนี้ ทำไมมันใช้เครื่องหมายนี้ ใครรู้บ้างว่าเครื่องหมายแบบนี้คือเครื่องหมายอะไร ขึ้นคือเครื่องหมายอะไรทางคณิตศาสตร์ ค่าประมาณ ประมาณหมายความว่ามันจะมีหางทศนิยมแต่เขาไม่มาคิด เขาปัดขึ้นเป็นจำนวนเต็มเลย มันเลยใช้คำว่าประมาณ ประมาณคือไม่ใช่ค่าจริงๆ 100% เนาะ อ่ะ ทีนี้เงินรวมมันก็จะได้จากเงินต้น 80,000 เงินรวมจะได้คำนวณมาแล้วได้ 118,416 บาท อันนี้คือเงินรวมทั้งหมด เพราะฉะนั้นส่วนต่างจาก 80,000 เอามาลบกันเขาเรียกว่าอะไรนี่ 30,000 กว่านี่ เรียกว่าดอกเบี้ย อ่ะ ทีนี้มาดูข้อนี้ อ่ะ ข้อนี้เหมือนกัน แต่จะพามาดูงวดกับดูเปอร์เซ็นต์นะคะ มาดูงวดกับดูเปอร์เซ็นต์ หาเงินรวมกับดอกเบี้ยเหมือนกัน แต่เงินฝาก 200,000 เงินฝาก 200,000 เป็นเวลา 5 ปี เป็นเวลา 5 ปี คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 8 เหมือนกันกับข้อเมื่อกี้เลย แสดงว่า 1 ปี 1 ปีต้องได้ 8% ใช่ไหมคะ แต่ข้อนี้โจทย์มันคิดทบต้นทุกไตรมาส ต้องรู้จักคำว่าไตรแปลว่าอะไร ไตรแปลว่า 3 แสดงว่าคิดทุกๆ 3 เดือน โจทย์ข้อนี้ ทุก 3 เดือนอ่ะคิดนะ1 ปีมีกี่เดือน 12 ทุกๆ 3 เดือนแสดงว่า 1 ปีคิดกี่ครั้ง อ่ะ1 ปีคิดดอกเบี้ย 4 ครั้ง แสดงว่า 8% เนี่ย1 ปี 4 ครั้งเนี่ยต้องครบ8แสดงว่าครั้งละกี่เปอร์เซ็นต์ ครั้งละ 2% คิดทันไหมลูก1 ปีจะต้องได้ 8% พอดีแต่ 1 ปีเราคิดกี่ครั้ง เฮ้ยทุกๆ 3 เดือน ทุกๆ 3 เดือน 1 ปี ทุกๆไตรมาสคิดทบต้นทุกไตรมาสไตรมาสแปลว่า 3แสดงว่า 1 ปีคิดทุก 3 เดือนอ่ะ1 ปีคิดเป็นกี่ครั้ง 4 ครั้งซึ่ง 4 ครั้งนี้จะต้องรวมกันได้ 8% พอดีแสดงว่าครั้งละกี่เปอร์เซ็นต์ ครั้งละ 2% เราก็ต้อง เปิดที่ 2% 2% กับอีกกี่งวด กับอีกกี่งวด เฮ้ย1 ปีคิด 4 ครั้งแต่เราทั้งหมดกี่ปี1 ปีคิด 4 ครั้ง1 ปีคิด 4 ครั้งนะ 4 ครั้งแสดงว่า 5 ปีคิดกี่ครั้ง ปีละ 4 ครั้งอ่ะ20แสดงว่าเป็นกี่งวด20 งวดหนูต้องเปิดที่ 2% กับ20 งวดค่ะ ใช่เลขนี้ไหม ใช่ไหมคะ14859โอเคไหมนี่คือการคิดคำว่างวด งวดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อ่ะอย่างงวดรถที่พวกเรารู้จักกันผ่อนรถมอไซค์ผ่อนรถยนต์นั่นแหละเขาจะคิด1 งวดคือกี่เดือน1 เดือนใช่ไหมคะแต่บางทีมันจะมีการออกรถสำหรับเกษตรกร เขาคิดปีละครั้งคือจ่ายงวดปีละครั้ง นะคะแต่มันจะเป็นเงินก้อนที่สูงนะคะอันนั้นก็เป็น1 ปีคิดเป็น1 งวดแต่ถ้าเป็นการผ่อนรถปกติเหมือนมนุษย์เงินเดือนเขาจะผ่อน1 ปีกี่งวด12 งวดฟังดีๆมันจะมีการออกรถ2 ประเภท แต่ถามว่ามีอีกไหม มีต่างจากนี้อยู่แต่หลักๆเลยมันจะมีประเภทจ่ายปีละครั้งงวดรถยนต์นะ ส่วนมากจะเป็นประเภทเกษตรกรที่ทำไร่มากๆแล้วเขาได้เงินรายปีอ่ะเขาจะออกงวดปีละครั้งเขาจะจ่ายเงินก้อนปีละแสนสองแสน แต่มันจะมีมนุษย์เงินเดือนที่ออกรถปกติเขาจะจ่ายงวดละครั้งก็คือเดือนละครั้งเพราะฉะนั้นถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนออกรถ งวดมันจะคิดที่12 งวดต่อปีใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นเกษตรกรบางคนเขาจะส่งแค่1 ปีกับ1 งวด เพราะฉะนั้นงวดหมายถึงจำนวนครั้ง ต่อ1 ปี ขึ้นอยู่กับว่า1 ปีเราคิดทีละเท่าไหร่แค่นั้นเองถ้าทีละ3ก็คิดไปซิว่า3 3 3ครบปีหนึ่ง12 เดือนอ่ะมันคือกี่ครั้งแค่นั้นเองเนาะ พอทันไหม อ่ะอันนี้เป็นทศนิยม
ขาเพื่อนขอความช่วยเหลืออยู่
ใคร ว่า อะไรคะ
เดี๋ยวให้ครูขาเมื่อกี้
ถามว่า ฮะ ถามอะไร เอา อ่ะ อาจจะจบแล้วเนี่ยเดี๋ยวนิดเดียวนิดเดียว อ่ะข้อนี้จะพาดูอีกนะคะ คิดดอกเบี้ยอัตราร้อยละทุกทบต้นทุกไตรมาสอ้าวไตรมาสคือกี่เดือน
สาม
อ่ะร้อยละ4ร้อยละ4เพราะฉะนั้น1ปีต้องครบ4%โอเคไหม1ปีร้อยละ4คือ4%ทุกๆไตรมาสก็ทุก3เดือนเพราะฉะนั้น1ปีคิดกี่ครั้ง
สี่
1ปี4ครั้ง1ปี4ครั้งแล้วต้องรวมกันได้กี่เปอร์เซ็นต์ด้วย4% 1ปี4ครั้งรวมเป็น4%แสดงว่า1ครั้ง1ครั้งคือกี่เปอร์เซ็นต์ลูก 1% อาจจากโจทย์ข้อนี้ลองดูเอง1ปี4ครั้ง กี่ปีคะนี่4ปีกี่ครั้งรวมไปแล้ว16เราก็ต้องดูตารางที่ 1% กับ16งวด ใช่เลขนี้ไหมไหนล่ะ ใช่เลขนี้ไหม ใช่ 1.1726 ไหม ใช่ทำไมมันเป็นหารคะครู ทำไมมันเป็นหาร เขาบอกว่าหนี้รวมค่ะ เขาไม่ได้บอกว่ากู้นะข้อนี้เขาบอกว่าหนี้รวมแสดงว่านี่คือค่า S มาให้แล้ว หนี้รวม4ปี4ปีแสดงว่าถ้า4ปีหนี้รวมคือ 40,000 แสดงว่าเรากู้ มาน้อยกว่านี้ไหม น้อยไอ้ 40,000 น่ะรวมทั้งต้นทั้งดอกเบี้ยแล้วเป็น 40,000 แสดงว่ายอดกู้จริงๆอ่ะมันต้องน้อยกว่า 40,000 นะคะเขาโจทย์ถามว่าเงินต้นหรือที่มานัดใช้เงินต้นครั้งแรกเท่าไหร่นะคะเขาก็จะมาตั้งตรงนี้ใช้สูตรเดียวกันค่ะ มันคือสูตรเดียวกันแต่เขาให้ตรงนี้มาเป็น 40,000 เงินรวมตรงนี้ 40,000 ดอกเบี้ยคือครั้งละ1ส่วนร้อย จำนวนงวดใส่ n เป็นอะไร n จำนวนงวดใส่4หรือใส่16
ถามเอ็นน่ะ
n คือเท่าไหร่
ไหนคะ
นี่ตรงเนี้ย SN ต้อง S4 หรือ S16 16 ค่ะเพราะมันคือจำนวนงวดไม่ใช่จำนวนปีนะจำนวนงวดหรือจำนวนครั้ง ประมาณนี้นะคะที่เหลือจะเป็นการคูณเลขธรรมดา นะคะถ้าครูจะออกเรื่องนี้ครูก็จะให้ตารางมาด้วยเราจะไม่ต้องคูณเลขเองที่เป็นทศนิยมนะคะ ประมาณนี้